พูดตรงๆเลยนะ เจ้าต้องการชีวิตของพวกเราใช่ไหมล่ะ
ข้าไม่เคยพูดอย่างนั้นสักหน่อย
ก็ได้ ถ้าสิ่งที่เจ้าต้องการคือหัวใจจักรพรรดิหยก ข้าจะส่งมันให้ ฮะ หลินเฟิงยอมส่งมันให้จริงๆหรอ
ทำแบบนั้นได้ก็ดีที่สุดแล้ว
พวกเจ้าทุกคน ถอยออกไปให้หมด ถอยไปให้ไกลเกิน 1,000 เมตร เปิดทางให้พวกเราถอยด้วย ห้ามใครมาขวางทางเด็ดขาด แล้วข้าจะวางหัวใจจักรพรรดิหยกไว้ที่พื้นตรงนี้ พวกเจ้าไปก่อนเถอะ หนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่มีทาง เราทิ้งเจ้าไว้ที่นี่คนเดียวไม่ได้หรอก
ไม่ต้องห่วง ขอแค่พวกเจ้าหนีไปได้ ข้าก็มีวิธีหนีออกไปอย่างปลอดภัยเหมือนกัน เชื่อใจข้าสิ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะถอยออกไปก่อน ระวังตัวด้วยนะ
เอ้า เอาไปสิ วังจักรพรรดิ นี่มันคือวังขององค์จักรพรรดิหยก
หัวใจของจักรพรรดิหยกก็คือวังจักรพรรดิหยกงั้นเหรอ จักรพรรดิมีพลังเทวะขนาดไหนกันถึงขั้นเปลี่ยนหัวใจตัวเองให้กลายเป็นพระราชวังได้ หลินเฟิง หมายความว่าการที่เขาขัดเกลาหัวใจจักรพรรดิหยกทำให้เขากลายเป็นผู้ควบคุมวังแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ
หลินเฟิงอยู่ไหน ตอนนี้หลินเฟิงอยู่ที่ไหนกันแน่
หลินเฟิงขัดเกลาหัวใจจักรพรรดิหยกไปแล้ว และหัวใจนั่นก็คือวังแห่งนี้ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าตอนนี้หลินเฟิงคือเจ้าของวังแห่งนี้แล้วใช่ไหม แล้วถ้าพวกเราเข้าไปในวัง และดันตกหลุมพรางที่หลินเฟิงวางไว้ล่ะ สมบัติที่อยู่ข้างในนั้นไม่ได้จะได้มาง่ายๆหรอกนะ ใครสนล่ะ สมบัติพวกนั้นต้องเป็นของข้า
พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ หลินเฟิง พวกเจ้าอยากให้ข้าตาย และอยากได้วังจักรพรรดิหยกนักใช่ไหม ได้ ข้าจะให้พวกเจ้าสมปรารถนา อยากจะอยู่ในวังนั้นนานแค่ไหนก็ตามสบายเลย เรียกคืน
วังหายไปแล้ว หลินเฟิงเอาหัวใจจักรพรรดิหยกไปแล้ว หมายความว่าคนพวกนั้นจะถูกขังอยู่ในวังจักรพรรดิหยกตลอดไปเลยอย่างนั้นเหรอ หลินเฟิง ปล่อยพวกเขาออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแล้วก็
พวกเจ้าเคยคิดไหมว่า ถ้าได้หัวใจดวงนี้ไปจากมือข้า เจ้าจะควบคุมทุกคนที่ถูกขังอยู่ข้างในได้ และมีอำนาจตัดสินเป็นตายเหนือชีวิตพวกมันได้เลยนะ และเจ้าก็แค่เอาหัวใจจักรพรรดิหยกไปแล้วทิ้งเรื่องพวกนี้ไว้เบื้องหลัง อย่าบอกนะว่าพวกเจ้าไม่เคยคิดเรื่องนี้กันเลยสักคน
ไม่ว่าเจ้าจะพร่ำไร้สาระอะไรออกมา วันนี้เจ้าต้องตายแน่นอน
คำถามคือ เจ้าจะสังหารข้าก่อน หรือจะชิงหัวใจจักรพรรดิหยกไปล่ะ เจ้าจะเลือกสังหารข้าก่อนก็ได้ แต่ถึงตอนนั้น หัวใจจักรพรรดิหยกก็จะหายไป และก็เท่ากับเจ้าประเคนมันให้คนอื่นไปฟรีๆเท่านั้นเอง หัวใจจักรพรรดิหยก
แย่งมันมา
ถอยไป หัวใจจักรพรรดิหยกต้องเป็นของข้า วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ